สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีแม่ๆ พี่ๆ น้าๆ เอฟซี ทุกหม่องทุกบ่อนครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ พี่เฮาดินถิ่นอีสานครับผม
สวัสดีครับ
มื้อนี้พากันมายกสะดุ้งครับ บ่าวโจเป็นพรีเซนเตอร์คือเก่าครับผม กองดากกองก้นอยู่พุ่นครับ
ปลายังแล่นมาหวานสอง
เมื่อกี้ยกปลาโดได้ครับผมพี่น้อง เมื่อกี้ปลาสวบอยู่หั่นเด้ ปลาโดน่ะคือ น่ะมันสวบอยู่ต่อหน้าน่ะ
ยิงอยู่
ยังติง พูนพูนพูนทั้งเทิง ได้ปิ้ง ได้ปิ้ง ได้ปลาสูตร
สองตัวครับพี่น้อง โอ้ คือแดดครับ
ปลาสูตรตัวหนึ่งครับ
สอง
นี่ปลาอีกตัวหนึ่ง
ปลากา
โอ้ย ปล่อยมันซะตัวนี้
ปลากา
เอาอยู่เป็น
แดดส่องเลยครับผมพี่น้องครับ หันไปทางแดดพอดีพอดี พี่น้องเพิ่นก็มาใส่ หาอยากหากินคือกันครับผม บ่าวโจบ่าวดินเพิ่นมาแต่ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วครับผม ยกชั่วโมงหนึ่งได้ปลา ได้ปลาอยู่ครับ ได้ปลาหีบหนึ่งอยู่ครับ
บ่ทันละลดครับพี่น้อง ถ้าน้ำลดปลาสิ
ให้มันบกกว่านี้ก่อนครับผม น้ำเพิ่นสิลั่นลงกว่านี้
มันต้องมีปลา
น้ำเพิ่นลั่นลงกว่านี้ครับ มันสิมีหม่องยกดี มีหม่องยกดีๆ แล้วปลาเพิ่นก็สิถืกดีครับ พุ้นนะครับ จังปลา
ลูกมันถืก อย่าแม่มันมาถืกเด้อ
บ่อยู่แล้วแม่
เออ ฝูงสะดุ้ง ใส่ว่ากันเนี่ยนะ สิได้จัก 12 ตัว
มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาอยากหากินคือเก่าครับ พี่น้องครับ มาจอบปลานำกันครับผม จอบปลานำบ่าวโจครับ
เบิ่งสะดุ้งเนี่ยมันเป็น
แวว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  เวลายกขึ้นไปตะขาทางนั้นหักกัวเนาะ
โอ้ย
อ๋อ
ไปแล้วล่ะ
สวดออกไปแล้ว โอ้
บ่ไปนอกจากมันคาตา
ปลากระไทยครับ
สองเด้อ
ใช่
พูดกระป๋องตัวนี้
โอ้
ปลากระป๋อง
เบิ่งปลากระไทย ตัวปลากระไทยครับผมพี่น้อง ไซส์มินิ ปุกบักปุกบักปุกบัก ปลากระไทยสดๆ ครับ ถืกปลาไหม
หนึ่ง
หนึ่ง สอง นี่ มาแล้วครับ ปลากระไทยครับ ปลากระไทย ปลากระไทย ไทย ไทย เดี๋ยวมาเบิ่งตัวปลานำบ่าวโจครับ กินคุลุนคุลุนคุลุนมาแล้วครับผมพี่น้อง เบิ่งตัวปลาครับพี่น้องครับ โอ้ย ใส่ปิ่งเลยครับผมพี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ้ย ส่ำกันเลยครับ ตัวปลากระไทยครับ
ปิ่งกินเบิดแล้วก็เอาออก
โอ้ย ปิ่งหมดขี้หมดตด
มันอยากทายอัน
ปิ้งกินหมดขี้หมดตดครับผมพี่น้อง เหยียบโพนครับ
นั่นมื้ออื่นน่ะไปยกล่องเบิ่งหม่องหั้น มันเป็นเริ่มกว่านี้อีก หม่องร่องนั่น
หม่องทางลงนี่เฮาลง
แม่น มันเป็นเริ่มกว้าง มันก็สิบ่สั้นแบบนี้ปานใดนะ
มันก็หม่องอุ้มน่ะ
แม่น หลังอุ้มน่ะ มันอาจสิมีปลาไปท่อท่อหั้น ให้เฮาถ่ายคลิปก็ได้ มาแต่เช้านำ พอดีคลิปอยู่
เออ แดดส่องแท้พี่น้อง
ปลาหน่อยอีหยัง มันหลุดสะดุ้งลงมาหั่น
อันนี้เป็นสะพานครับ สะพาน ตัดออกครับ
สะดุ้งมันสิตีง
ติงแล้วครับ ติงแล้ว
ปลากระแยงโค้ย โอ้ย ปลากระแยง
ปลากด ปลากด
ปลากดหน่อย
ปรากฏว่า ลูกปลากด อุ้ย คันยกมันสั่น
จริงๆ จะลงดีก็ได้เรื่องของขี้ดิน
นี่ครับผมพี่น้อง ลูกปลากดครับ เบิ่ง ตุกดักตุกดักครับ ลูกปลากดน้อย โอ้ย ได้หลายๆ ตัว เอาไปแกงใส่
อยู่สาเฮาก็มีอยู่เด้
เอาไปแกงใส่อันหยังก่อนพี่น้อง แกงใส่ เหมือนจะคิดออกแต่คิดไม่ออก
แกงใส่ผักกะแยง
ไม่ใช่
ผักกะดำ
ไม่ใช่
หน่อไม้ส้ม
โอ้ บิงโก
หน่อไม้ส้มก็ได้
อิหยังบิงโก
บิงโก
มาอีกแล้วครับ มาอีกไหม มาอีกไหมครับ ตัวใหญ่มาก โอ้ หนึ่งแล้ว ปลากับของ
น่า ได้ตัวเดียวแล้วล่ะ
<laughs> ปลากับของครับ มีอีกบ่ครับ มีอีกบ่ แมวแมวแมว บาดนี้ฟ้าว
สู้ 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 สุบาท ขึ้นในคลิปมาเนี่ยเป็นยัง
ฮึ บาดนี่ไปแล้วปากกา <laughs> ปากกา มันดิ้นแฮงครับพี่น้อง ตกใจ เบิ่งตัวปากกาพี่น้อง
บ่ปิ้งได้ปากกาเอาไปปล่อย
เอ้ย นี่แหละครับ จะเอาไปปล่อยครับ ไปปล่อยสาครับ ปากกาบ่เอาไปเฮ็ดกินครับ มีไหมเอ่ย โอ้ สายย่อครับ บ่าวโจย่อแล้ว แปวแววแววแวว <laughs> พี่น้องครับ บ่าวบอยสิพาพี่น้องมาเบิ่งเครือมันแซง จักหน่อยก็สิฮอดฤดูเครือมันแซง ก้นมันแซงแล้วครับผมพี่น้องนี่ นี่ครับ พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ เครือเพิ่นครับ นี่ เครือเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เหลี่ยมๆ มึนๆ นี่ครับผม นี่ครับผม นี่พี่น้อง เครือคล้ายๆ กับมันนก นี่แหละครับผมพี่น้อง นี่ใบเพิ่นครับ ใบจะเหมือนใบตดหมาครับผมพี่น้อง แต่เพิ่นจะบ่มีขนคือใบตดหมาครับ เขี้ยตดหมานะครับผมพี่น้อง อันนี้จะเป็นมึนๆ ครับผม อันนี้คือเพิ่นถืกน้ำขี้ตมครับ มาโอบเพิ่นนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อันเหลืองๆ นี่บ่แม่นนะครับผมพี่น้องนี่ อันนี้ไข่แมง ไข่แมงละง่ำ <laughs> ไข่แมงกะพรุน อันนี้ไข่แมงกะพรุนนะครับผมพี่น้อง บ่แม่น บ่แม่นอันนี้นะครับ ไข่หอยเชอรี่ นี่พี่น้อง จกเอาก็ได้เด้อครับผมพี่น้อง ถ้าดินรวมๆ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ จกเอา แต่ไม่จกแล้วครับ เดี๋ยวดินมันจะเข้าเล็บ
พุ้น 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 เห็นบ่ มันเต้นอยู่ข้างล่าง อันสะพาน พุ้น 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 ใกล้ๆ อุ้ม ใกล้ๆ พุ้น
แม่น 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 แม่น
แม่น
พุ้นน่ะ
ดินมันเข้าเล็บ เพราะว่ายังไม่ตัดครับ มันเล็บดำดำ
ปลาขาวหรือปลาหยัง
ปลาขาว
ปลาขาวหรือปลาขาวของ
ปลาขาว
ขาวนี่เนาะครับ
ยกไป ยกไป <laughs> ปลาบ่ถืกสั่นใส่พร้อม อู้
โอ้ย ค่ำมาแล้วพี่น้อง ดินดองๆ
โอ้ มาแล้วครับ หนึ่งตัว
สองตัวกับปลากาน้อย
ปลากาน้อย
ครับผม พอดี
นี่ อันนี้ปลาหยังนี่ บ่าวโจ ปลากระไท
บ่
ปลากระไท ลูกปลากระไท
บ่ บ่ ปลาขาว
อ๋อ
ปลาอัน เขาเอิ้นว่าหยังก็ ปลาสร้อยนกเขาบ่
บ่
มันจะเป็นแบบหลังทุยๆ แบบนี้
นี่ครับ
อิหยังล่ะ
ยก ยก ยก
โอ้ ปลายังบ่อนเข้ามาพี่น้อง ปลายังบ่อน
เมื่อกี้บ่อนเข้ามา เมื่อกี้บ่อนเข้ามา
บ่อนเข้ามา
เอ้า ปลากระไทตัวหนึ่ง ไข่ก็เฝ้า เมื่อกี้มันแล่นมาเด้ไอ้โจ
แม่นจะบ่
แม่น
กำลังสิล้างมือจะออกจากขี้ตม
เออ ปลากระไทครับ อันนี้จะเป็นปลากระไทเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น
เออ พี่น้องครับ เบิ่งนะครับ
มันสิ
หึ ยังออก หึ หึ บู๊ ปลากา ปลากา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอาไปปล่อยสา เอา พี่โจ
โพด
โอ้ย เบิ่งแน่
สามสี่ตัวพี่น้อง
หกตัว
หกตัว
มันน้อยโพด เอาให้เพิ่นจับ
เอาไปลงสา
ยังดิ้น ยังดิ้น
โอ้ย ปลากระป๋องคือดิ้นแฮงแท้
เอ้า ปลากระ
มา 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 นานโตเก่าอีหลี
โตเก่าเจ้าละนี่
นี่ สามตัวครับผมพี่น้อง สามตัว
สามตัว พอดีเหยียบได้เกียร์นัวๆ ครับพี่น้องครับ
ปิ้งอบโพน ปิ้งอบโพน โอ้ นี่เด้พี่น้อง ไซส์เดียวกันเลยครับ ตัวปลาครับ ปิ้งแซ่บๆ ครับ อบเกลือครับผมพี่น้องครับ ฮึบ ดักนานไว้ เออ ปลาสูตรครับ
ปลาสูตรตัวนี้บ่
แม่น <laughs> นี่ครับ ปลาสูตร ปลาสูตรหนึ่งตัว
ปลาขาวสอย
ยกสะดุ้งเนาะ เขาเจ้ายกสะดุ้งไปตาสะออนนำ แตกสวดสวดอยู่ พี่น้อง อยากพ้อเด้แบบนั้นครับผมพี่น้อง
หายาก
แถวนี้มันหายากครับ บ่ค่อยมีปลาแตกสวดสวดคือทางเพิ่น แต่ก็พอหาอยากหากินก็พอได้กินอยู่เด้ครับผมพี่น้อง เห็นว่าจั่งซี้ก็ได้ บางเทื่อก็ถืกหลาย บางเทื่อก็ถืกน้อยครับผม ส่วนมากน้ำมาเห็ดก็เกิดครับ <laughs> มาพร้อมกัน จักสิเลือกไปทางใดแน่ครับผมพี่น้อง
มือไปเก็บปลาผัดแล่น
เออ มือไปเก็บเห็ดปลาผัดแล่น
ปลาแบบเป็นถือ
เออ ปลาผัดถืกดีว่าซั่น
ลุ้นกันอีกครับ มันจะเข้าไหม
มาแล้ว มาแล้ว
ปลาขาว สีกา
นี่ครับ เบิ่งไซส์ปลาครับผมพี่น้อง ตัวส่ำกันเลยครับผม ดูยกดูได้อยู่ <laughs> สิมีแฮงยกบ่ <laughs> ยกมือ
หนึ่ง
หนึ่งมาแล้ว สอง สองตัว อันนี้ภาพไกลเด้ครับผมพี่น้อง
สามกันนะ
เออ นี่ครับผม ปลากระไทย มองปลากระไทย
บรรยากาศช่วงค่ำๆ ครับ
ปลากระไทยสวยๆ ครับ ยกอีก 3 4 5 บาทก็สิออกเมือแล้วเด้อครับผมพี่น้องครับ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว
หนึ่งตัว
มาแล้วหนึ่งตัว ตาเหลือกๆ ปิ้งอบเกลือเข้มๆ เอาออกจ่อย ตัวน้อยหลาย <laughs> ลอดตาปัดโลด บุ้ย ลูกปลาแก้ว
ปลาหยัง ฮะ
ปลาแก้วบ่
ปลาแก้วบ่
แม่น
แม่นบ่
ลูกปลาแก้ว อันนี้ปลากระไทยครับ ปลากระไทยสวยๆ รุ่นครับ รุ่น รุ่น บ่าวโจว่าอีก 2 บาทว่าซั่นครับ
ค่ำแล้วครับพี่น้อง ค่ำแล้ว
แปวแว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 ว
แห้งครับ
พัวพา โอ้ มาแล้วครับ ตัวหนึ่ง สองตัว สามตัว สี่ตัว โอ้ย
ออกใจตัวหนึ่งมันน้อยหลาย
สามตัว ใส่ปิ้ง ใส่ปิ้ง พี่น้อง
ปิ้งแล้วครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆ ครับผม
แล้ว
นั่น เบิ่งครับผม พี่น้อง ตัวปลาครับ ใส่ปิ้งเลยครับผม
หน้าท้องเลย
ปลากา <laughs> ปลากาหน่อยครับ ครับผม เสียเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ หมอลำสิลงฮ้านแล้วเด้อครับผมพี่น้องครับ จ้างบ่าวโจแน่ป๋าเอ้ย
จ้างบ่
บ่าวโจอยากเมือ
น่า
เออ ปลากดครับ ปลากด ปลากดแล้วก็ปลาขาว เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆ ครับพี่น้องครับ นี่ เบิ่งปลา ตัวปลากดครับ กำลังเป็นตาฮักเลยครับผมพี่น้อง เอ้ย ปลากดธรรมชาติครับ ตัวบักงามหนึ่งครับผม
ถุง
บ่อยากไกลจากเจ้าเวลานั้นผจญมาสุดตัวพี่น้องเอ้ย <laughs>
สู้
สู้ เอารอดหมด ครับผม นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ครับ พอได้อยากได้กินอยู่เด้ครับผมพี่น้องมื้อนี้
ได้อยู่ ตามที่กิน
ส่ำนี้ก็เอาครับผมพี่น้องครับ อยากกินปลาก็ออกมาโลดครับผมพี่น้อง ก็พอได้กินอยู่ครับ ถ้ามีปลาเราก็ได้ ถ้าไม่ได้เราก็ฟาวครับผม มื้อนี้ก็สู้กับมันครับ ได้พอแล้วแรงอยู่ครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณที่พี่น้องติดตามรับชมครับ ขอบคุณความฮักแพงของพี่ของน้องที่มอบให้กระท่อมน้อยสามหลังครับ ลูกหลานบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน พี่หัวดินถิ่นอีสาน สาวเมฆอีสานพาเลาะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ อิหยังหักอ้าย บ่แม่น ขานี่หัก ตกใจหมด นึกว่าขาสะดุ้งหักพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวบอย พี่หัวดิน แล้วก็บ่าวโจที่ขอตัวออกเมือก่อนครับ พบพ้อกันคลิปหน้า พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงกันสู่คนเด้อครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวโจมาโกโก้ แบบมาทดสอบนะครับผมพี่น้อง อุ้ย บรรยากาศยามมื้อแลง ค่ำๆ ครับผมพี่น้องเนี่ย
อีปลาคืองาม
ตอนแลงได้ยินเอาไว้